สวัสดีครับวันนี้เก็บมาเล่ามาฝากผมพิทักษ์ชล ภูฆ้องไชย วันนี้ มาในหัวข้อจรรยาบรรณข้อที่เจ็ด ไม่แนะนำให้ผู้เอาประกันภัยสละกรมธรรม์เดิมเพื่อทำสัญญาใหม่หากทำให้ผู้เอาประกันภัยเสียประโยชน์ หมายความว่าอย่างไร ก็คือตัวแทนประกันชีวิตอย่างผมนายก ไปขายประกันชีวิตให้กับนายขอไปเห็นกรมธรรม์ของนายขอ ส่งผ่านมาสิบแปด สิบเก้าปี แต่นายขอจะส่งต่อในปีสิบเก้าหรือประมาณนี้ นี่ผมสมมุตินะครับ ในท้องตลาดมีจริง เสร็จแล้วนายก ก็ไปบอกนายขอว่าอู้กรมธรรม์ตรงนี้ดีมากอะไรเงี้ยนี้ก็ว่าไป จบแล้วก็บอกว่าให้นายขอ ใช้ ความขยายของกรมธรรม์ฉบับนั้นขยายหมายถึงว่าขยายระยะออกไป และหยุดส่งให้ใช้คำว่าขยายและเอาเงินที่ลูกค้าจะจ่ายเบี้ยปีที่สิบเก้า ยี่สิบเนี่ยครับที่มันจะจบแล้วในระยะสองปีมาทำฉบับใหม่อันนี้ตัวแทนผิดจรรยาบรรณข้อเจ็ด หรือบอกให้ลูกค้าเวนคืนเพื่อมาทำสัญญาฉบับใหม่ ก็ผิดเช่นกัน ผมย้อนไปดูข้อที่เมื่อกี้นี้นะครับที่ ที่ผมพูดไว้เมื่อกี้นี้ก็คือบอกให้ลูกค้า ใช้มูลค่าขยายใช้สิทธิ์ขยายแล้วเอาเงินของปีที่สิบเก้า ยี่สิบมาทำ ฉบับใหม่นั่นนะครับไม่แนะนำในท้องตลาดที่ผมอยู่ในประกันชีวิตเนี่ยนะครับที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ในโซนสารคามเนี่ยมีตัวแทนทำอย่างนี้ไม่แนะนำให้นะครับถ้าตัวนี้ผมสื่อไปให้ตัวแทนด้วยให้คุณลูกค้าด้วยไม่คุณลูกค้าเนี่ยถ้าเจอตัวแทนประเภทนี้คุณลูกค้าปฏิเสธเขานะครับปฏิเสธทันทีเลยทำให้คุณเสียผลประโยชน์ เพราะว่าขยายเนี่ยเมื่อคุณอายุเยอะแล้วเนี่ย การขยาย เ เวลาออกไปเนี่ยอย่างมากก็ไม่เกินห้าปีหรือหกปีประมาณนี้ไม่เกินนี้นะครับหรือถ้าอายุมากๆจริงๆก็อยู่ประมาณสามปีสี่ปีซึ่งคุณส่งมาสิบเก้าปีคุณหยุดชำระในปีปีที่ยี่สิบอีกสองปีเนี่ยคุณมีความคุ้มครองไปตลอดเก้าสิบเก้าปีผลประโยชน์ของคุณรอไว้ให้กับ ลูกหรือรอไว้กับภรรยาของคุณเนี่ยค่อนข้างผลประโยชน์ดี อย่าไปเชื่อฟังตัวแทนประเภทนี้นะครับผิดจรรยาบรรณข้อเจ็ด ถ้าเกิดว่ามีพยานหลักฐานสามารถฟ้องร้องตัวแทนตรงนี้พักสัญญาได้ นะครับนี่คือฝากไว้กับท่านผู้ชมในท้องถิ่นที่ผมขายประกันเนี่ยเจอเหตุการณ์อย่างนี้เยอะมากวันนี้ผมเลยต้องเอาจรรยาบรรณข้อเจ็ดออกมาเล่าให้กับท่านผู้ชมฟังสื่อไปหาตัวแทนสื่อไปหาท่านลูกค้าย้ำข้อนี้อีกครั้งหนึ่ง จรรยาบรรณข้อที่เจ็ดขอฝากท่านผู้ชมทุกท่านไว้นะครับว่าถ้าท่านจะซื้อประกันให้คำนึงถึงเรื่องของกฎจรรยาบรรณบางทีลูกค้าทำงานเยอะๆยุ่งๆก็ไม่มีเวลาที่จะมาดูในเรื่องของกฎจรรยาบรรณอะไรหรอกครับตัวแทนนั่นคือคนที่เก่งแนะนำให้มีกฎจรรยาบรรณสูงผมไปเจอลูกค้าทำประกัน ยี่สิบสามสิบ ฉบับนี้ผมไม่เคยบอกให้เขายกเลิกสักฉบับแต่ว่าดีมากเลยท่านทำเพิ่มเพิ่มขึ้นอีกสักหนึ่งฉบับกับผมเพื่อที่จะมีตัวแทนดูแลช่วยกัน ในวงการประกันชีวิต ขอฝากทุกท่านไว้ สวัสดีครับ